การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศแล้ว โดยทีมชาติไทยแชมป์เก่าจะพบกับอินโดนีเซียที่สนามโอลิมปิกสเตเดียม ล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ กล่าวถึงทัพช้างศึกหนุ่มว่าขณะนี้กำลังเดินทางไปต่างประเทศ แต่ก็คอยเป็นกำลังใจให้ทุกนัด ต้องชื่นชมทีมงานโค้ชและน้องๆที่ฝ่าฟันมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ซึ่งรู้ว่าไม่ง่าย และเหลือเพียงอีกนัดเดียว ก็จะคว้าแชมป์กลับไปให้คนไทย ดังนั้นขอร่วมอัดฉีด 1 ล้านบาท โดยการโทรไปเรียนคุณหยิม ยุทธนาหยิมการุณ ผู้อำนวยการทีมเป็นที่เรียบร้อย เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ก็หวังว่าเราจะมีความสุขร่วมกันหลังจบเกมสำหรับทีมชาติไทยจะดวลกับทีมชาติอินโดนีเซียในฟุตบอลซีเกม 2023 รอบชิงชนะเลิศ ในวันนี้ 16 พฤษภาคม 2566 เวลา 19:30 น.